หนุ่มกรรชัยพูดในฐานะพี่ชาย ติ๊ก ศรราม ควรหยุด วอนคิดถึงลูกเป็นหลักกำลังเป็นที่จับตากันเลยทีเดียวสำหรับพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เจ้าของรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ที่ดึงเรตติ้งในช่วงออกอากาศได้อย่างล้นหลาม โดยในเฉพาะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากับแขกรับเชิญที่เป็นประเด็นร้อนสุดๆ อย่างติ๊กกนิษฐรินทร์อดีตภรรยาหนุ่มศรราม ที่ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาครั้งแรกถึงต้นเหตุการณ์หย่าแบบหมดเปลือกล่าสุดวันที่ 11 กันยายน ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ต่อสายตรงถึงหนุ่มกรรชัย พิธีกรคนดัง เพื่อสอบถามถึงข้อสงสัยว่าทำไมถึงเลือกเชิญติ๊กกนิษฐรินทร์ผู้เป็นภรรยามาให้สัมภาษณ์แทนที่จะเป็นหนุ่มศรราม ที่หลายคนมองว่าสนิทสนมกันมากกว่า ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้บอกว่าขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการที่ดูโหนกระแสและชื่นชอบ เพราะว่าเราก็พยายามพัฒนากันทุกวันไม่เคยหยุดนิ่งเลยถามว่ารายการมีวิธีเลือกแขกที่จะมาพูดคุยยังไง จริงๆ ชื่อโหนกระแสก็บอกอยู่แล้วนะ ฉะนั้นอะไรที่เป็นกระแสโหนกระแสก็จะเอามาโหนก่อน ซึ่งก็มีบางคนบอกเหมือนกันว่าทำไมต้องเรื่องนี้ด้วย ไม่เห็นจะประเทืองสมองเลย ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารายการเราคือรายการโหนกระแสไง ไม่ใช่รายการคนดีสีบ้านด่าน แต่ก็เข้าใจแฟนๆ หลายคนที่อยากให้นำเสนอข่าวดีๆบ้าง แต่บางเรื่องคนหลากหลายเขาก็อยากดูในประเด็นที่แตกต่างบ้าง เพราะฉะนั้นรายการก็จะเลือกแขกที่ค่อนข้างจะอยู่ในประเด็นกระแสตอนนั้นมาออกอากาศ อย่างเรื่องของคุณติ๊กกับคุณหนุ่ม เราก็เลือกคุณติ๊กมาออก ตอนวันนั้นที่สัมภาษณ์ติ๊ก รู้สึกได้เลยว่าติ๊กสมาธิหลุดมาก เราถึงต้องเตือนเขาในรายการว่าอยากให้มีสติ โหนกระแสไม่ใช่รายการที่ใช้คำพูดรุนแรง อันไหนที่เราพอจะบอกแขกได้ เราก็จะบอกเลยเราเลยมองว่าทั้งสองคนควรต้องหยุดได้แล้ว อันนี้คือเราพูดในฐานะพี่ชายสำหรับศรรามและคุณติ๊ก อันนี้ขออนุญาตพูดแล้วกัน อย่างล่าสุดที่ศรรามออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง พอพูดเสร็จวันนี้คุณติ๊กออกมาพูดสวนอีกในอีกรายการ เราอยากถามว่าแล้วเรื่องจะไปจบที่ตรงไหน เรื่องนี้อยากให้มองที่ลูกด้วย แล้วการออกมาตอกย้ำความผิดของตัวเองผ่านสื่อบ่อยๆมันไม่ได้เป็นผลดีกับลูกในอนาคต สุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าลูกคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิต ต่อไปในอนาคตอย่าลืมว่าลูกต้องมีสังคม ยังมีเพื่อนของลูก มีพ่อแม่ของเพื่อน มีคนแวดล้อม เรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ในวันนี้ มันจะตามหลอกหลอนเขานะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดผ่านตรงนี้คืออยากให้หยุด เพราะเรื่องนี้ที่สุดแล้วมันคือการสาวไส้ให้กากิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ